อึ้งกันไปเลย ส่องค่าสินสอดหญิงและตุลในวันงานวิวาห์สุดชื่นมื่น นักร้องและดาราสาวหญิงรฐาโพงาม ควงเจ้าบ่าวตุลย์ ตุลยเทพ วิวาห์ชื่นมื่น แม่น้อยน้ำตาไหล ดีใจลูกเป็นฝั่งเป็นฝา เพื่อนแก๊ง สองพันสอง ราตรีครบทีมเป็นเพื่อนเจ้าสาว ถือฤกษ์ดี สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า เข้าพิธีวิวาห์หวานชื่น สำหรับนักร้องและนักแสดงมากความสามารถ หญิง รฐาโพงาม และหวานใจตุลย์ ตุลยเทพ หลังได้เข้าพิธีทำบุญแบบไทยกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ทั้งคู่ได้มีการจัดพิธีแต่งงานแบบเรียบง่าย โดยมีคนในครอบครัว ผู้ใหญ่และพี่น้องในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความยินดี รวมไปถึงเพื่อนแก๊ง สองพันสอง ราตรี ก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้แบบครบทีม และสำหรับค่าสินสอดหญิง เธอได้เผยว่าภายในงานไม่ได้มีสินสอด มีเพียงแหวนขนาด สอง กะรัตต้นๆ ส่วนตัวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นด้วย เพราะหลังจากที่จดทะเบียนสมรสแล้ว ทรัพย์สินของทั้งคู่ก็ต้องมารวมกันอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com